ท่าน รองศาสตราจารย์นายแพทย์ สุริยเดชตรีปตีผู้อำนวยการศูนย์คุณธรรม แขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ครับในส่วนการศึกษาในวันนี้นะครับของเครือข่ายการศึกษาเด็กและเยาวชน นะครับที่พวกเราได้หลอมรวมนะครับในครั้งที่ผ่านมานะครับเราได้มองเห็นภาพนะครับ ก็ขอนำเรียนเบื้องต้นว่าจากที่ท่านอาจารย์นิติพลนะครับได้ นำเรียนไปแล้วในเรื่องเกี่ยวกับสถานการณ์นะครับของเด็กและเยาวชน นะครับผมก็จะลงนะครับไม่ลงลึกในส่วนตรงนี้เนื่องจากว่าท่านได้ดำเนินการแล้วเรามีเวลาห้านาทีนะครับเราก็จะมองเห็นภาพซึ่งบีบบีบมากนะครับเรื่องหัวใจในการทำงานในตอนนี้ จากสถานการณ์ที่ผ่านมานะครับที่เป็นของเด็กและเยาวชนที่เครือข่ายของพวกเรานะครับก็บอกว่าเครือข่ายสี่ภูมิภาคนะครับที่เราได้ทำงานร่วมกันหลังจากที่เราได้นะครับ รับนะครับได้รับ แนวทางที่เราจะนำไปสู่การปฏิบัติหลังจากงานสมัชชาครั้งที่ผ่านมา พวกเราได้ทำอะไรไปบ้างนะครับ ในเรื่องของการขับเคลื่อนความดีของพวกเราในเครือข่ายสี่ภูมิภาคนะครับซึ่งมีสถานศึกษาจำนวนมากมายที่พวกเราดำเนินการอยู่ร่วมกันนี้นะครับ เราจะแก้ปัญหาในส่วนที่เป็นวิกฤตนะครับที่ทางท่านอาจารย์นิพนธ์ได้นำเรียนไปแล้วเนี่ยพวกเราทำอะไร นะครับทำอะไรไปบ้าง หลักในการหลักการในการที่เราจะขับเคลื่อนนะครับในการทำความดีในภาคการศึกษาของพวกเรา เราเน้นที่สุดก็คือในเรื่องของการสร้างเครือข่ายให้มีพลัง ตรงนี้คือประเด็นสำคัญเลยนะครับ คือการสร้างเครือข่ายให้มีพลังเพราะฉะนั้นเราจึงมีการขยายเครือข่ายของพวกเราจากที่มีอยู่ในปีที่ผ่านมานะครับให้ขยายขึ้นเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเป็นการทำงานร่วมกันเพราะเรามองว่าเครือข่าย จะสามารถนะครับ ทำให้เรามีพลังในการที่จะเดินเรามีเพื่อนมีพี่มีน้องนะครับในสี่เครือข่าย ของประเทศไทยเรานะครับสี่ภูมิภาคเราเนี่ยเราได้ทำงานร่วมกันเราได้พูดคุยกันอยู่ตลอดเวลานะครับว่าแต่ละเครือข่ายเรามีกระบวนการในการทำงานกันอย่างไรเพราะฉะนั้นเครือข่ายจึงมีความสำคัญ เครือข่ายอื่นนะครับที่จะมาช่วยเหลือเราก็คือบวร นะครับสำคัญมากเลยนะครับบ้านวัดโรงเรียนหรือบ้านวัดราชการ นะครับหรือองค์กรศาสนาที่จะมาร่วมเราในการขับเคลื่อน เป็นหัวใจขาดส่วนใดส่วนหนึ่งไม่ได้ในการทำงานของพวกเราและการทำความดีแน่นอนครับพวกเราครับเราจะต้องมาด้วยความสมัครใจ เพราะฉะนั้นเครือข่ายของพวกเราที่เข้ามาในครั้งนี้ที่มารวมตัวกันอยู่ล้วนแล้วแต่มาด้วยใจทั้งนั้นครับ ต้องการอยากจะมาทำความดีด้วยใจจริงๆครับเราชวนเพื่อนเครือข่ายของพวกเราที่มีความสมัครใจเข้ามา มาทำงานร่วมกันก่อน นะครับเพราะเราเชื่อว่าคนที่มีใจจะทำความดีได้ด้วยใจจริงๆเพราะมันออกมาจากใจเรานะครับ แล้วก็มุ่งเน้นในการที่จะเสริมนะครับเสริมหนุนนะครับให้เพื่อนเครือข่ายของพวกเราที่ทำความดีอยู่แล้วได้ทำความดีต่อไปอย่างต่อเนื่องเห็นไหมครับ นี่คือ หลักการในการที่เราจะชวนกันมาทำงาน แต่ในการทำงานของพวกเราแน่นอนครับ เป้าที่เราอยากจะเห็นคืออะไร เป้าหมายที่เราอยากจะเห็นก็คือเราอยากจะเห็นครอบครัวนะครับสำคัญมากๆเลย ครอบครัว จะเป็นโรงเรียนแห่งแรกนะครับที่บ่มเพาะเด็กและเยาวชนนะครับ ให้เป็นคนดี เน้นนะครับเน้นที่ครอบครัวก่อนเพราะฉะนั้นโรงเรียนจึงมีบทบาทสำคัญในการที่จะรุกเข้าไปอยู่ในชุมชนด้วยนะครับส่งผลนะครับส่งครอบครัวนะครับให้ครอบครัวเป็นครอบครัวที่เป็นครอบครัวพลังบวกให้ได้เป็นครอบครัวคุณธรรมให้ได้นะครับ แล้วก็เราอยากจะเห็นเด็กและเยาวชนนะเป็นคนที่ คิดเป็น คิดได้ แยกแยะได้ว่าอะไรถูกอะไรผิดต้องแยกได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะแก้ปัญหาเป็นตัวนี้เป็นประเด็นสำคัญนะที่เครือข่ายของพวกเราคิดว่าเราจะต้องดำเนินการนะครับ จากนั้น ระบบของเราต้องเน้นในเรื่องของนะครับ การจัดระบบรับรองความดีให้กับผู้บริหารสถานศึกษาคุณครูนะครับจะต้องมีรองรับนะครับซึ่งดำเนินการตามครอบ โครงการยกตัวอย่างเช่น ผู้บริหารจะต้องเป็นผู้บริหารคุรุชนคนคุณธรรม นะครับเป็นผู้บริหารที่ดีครูก็เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ ชุมชนต้องมีส่วนร่วมในกระบวนการในการขับเคลื่อนนะครับในการขับเคลื่อนการพัฒนาเด็ก แล้วเราจะทำยังไงให้ประสบความสำเร็จล่ะครับ แน่นอนครับ เครือข่ายของพวกเราชวนกันในการทำงานนะครับว่าถ้าเราจะทำให้ประสบความสำเร็จนะครับจากที่ผ่านๆมานะครับตามแนวนโยบายของพวกเราก็คือเรื่องของการ พัฒนาวิทยากรแกนนำในการขับเคลื่อนผู้บริหารต้องเป็นแกนนำให้ได้นะต้องเป็นแบบอย่างนะนะครับคุณครูเช่นเดียวกันครับคุณครูเราไม่เน้นเฉพาะคุณครูใครบางคนเท่านั้นแต่ทำยังไงเราจะสร้างคุณครูทุกคนให้เป็นครูแกนนำให้ได้ นะครับเป็นครูแกนนำในการขับเคลื่อนคุณธรรมความดีและนักเรียนก็เช่นเดียวกันครับต้องมีเวทีให้กับนักเรียนเป็น นักเรียนแกนนำ และกระบวนการหนึ่งที่เราจะนำมาใช้ก็คือเรื่องของกระบวนการโค้ชนะครับ ซึ่งสถาบันโค้ชไทยและศูนย์คุณธรรมได้ดำเนินการ พัฒนาให้กับ สถานศึกษาทุกแห่งนะที่เป็นเครือข่ายเรานะเพื่อให้นำกระบวนการโค้ชมาใช้เพราะกระบวนการโค้ชจะเป็นกระบวนการที่จะนำมาสู่การ ใช้นะคำถามนะหรือว่าการฟังด้วยหัวใจนะครับการใช้คำถามที่ทรงพลัง และก็สะท้อนในสิ่งที่โรงเรียนดำเนินการให้อย่างชัดเจนอีกทั้งชื่นชมนะครับให้กับ ผู้ที่ดำเนินการในเรื่องของการทำความดีกระบวนการโค้ชจึงเป็นกระบวนการพลังบวกที่เราจะนำมาใช้นะครับและที่สำคัญเราต้องสร้างทีมพลังบวกแต่วันนี้เรามีในสถานศึกษาแล้วแต่ทำยังไงเราจะมีในภาคส่วนอื่นไม่ว่าจะเป็นโค้ชทางด้านศาสนาโค้ชทางด้านชุมชนเราด้วยขับเคลื่อนไปด้วยกันนี่คือภารกิจที่เราอยากจะเห็นต่อไปนะครับนอกจากนั้นครับเรายังมีในเรื่องของการผนึกกำลังนะครับ สร้างผู้นำนะครับสร้างผู้นำแห่งการเปลี่ยนแปลงคือผู้นำแห่งการทำความดีครับ ผู้นำที่จะนำความดีไปสู่การปฏิบัติ เพราะเงื่อนไขสุดท้ายที่เราจะมองเห็นก็คือ ภาพของความสำเร็จที่เราอยากจะเห็นว่าถ้าเราจะทำให้มันสำเร็จได้ เราจะต้องทำอย่างไรแน่นอนครับ ผู้บริหารสถานศึกษา นะครับต้องให้ความสนใจ ให้ความใส่ใจ และให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีในเรื่องนี้ นอกจากนั้นครับ ระบบเครดิตความดีจะต้องมีอยู่ เราจะต้องนะครับให้ คนที่ทำความดีต้องมีพื้นที่ยืนนะครับ แล้วก็คนที่ทำความดีต้องมีพื้นที่ทางสังคมให้เกิดขึ้นให้ได้นะครับนี่คือสิ่งที่พวกเราต้องทำและก็มีครูและพี่เลี้ยงคอยดูแลอยู่ตลอดนะครับ ในเวลาจำกัดคงนำเรียนเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ต้องขอบคุณจริงๆครับ ที่พวกเราได้มีโอกาสในการเรียนรู้ร่วมกันครับ ขอบคุณครับผม
ปรบมือให้กับท่านอาจารย์ไกรสรพิมพ์ประชานะครับผมผู้อำนวยการเครือข่ายการศึกษาครับผม